อ้วน อ้วนอ้วนอ้วนแล้วมาลวนอ้วนเองอ้วนอ้วนแล้วมาลวนอ้วน อ้วนอ้วนอ้วน จุกจิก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  จุกจิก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  จุกจิกจุกจิกจุกจิกอ้วนอ้วน นี่ นี่อ้วนเต้น อ้วนเต้น ติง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 ตัวติงติงตัวติงติง ติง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  อ้วนอ้วน ไอ้ดูพุงนี่นี่ เนี่ยนมเนี่ย ตามันจะติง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  ติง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 อ้วนอ้วนนี่ นี่ นี่ โอ้ no มันขึ้นไหลขึ้นไหลขึ้นไหล อ้วน อ้วน อ้วนอ้วน กัดหูกูนะ มาโดด โดด ตุ่ม ขนเล็บ no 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 หมุน หมุนโอ้โหน้ำหนักตัว นี่ ไอ้นั่นคันละ นี่ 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 หางยาวเลยมึง นี่ ตรงตรง จริงจริง หมดวัน ลูกติ้งลูกติ้งลูกติ้ง ไหนดูหน้าด้วย ดูฟัน อาจารย์จะตบมือกัน ตบมือจะ ตึง ดูพุงเนี่ย โอ้โหโอ้โห ดูพุงโยกนั่น เข้าคาง